สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮาเนาะหลังจากห่างเหินกันก็บ่เหิงปานใดดอก มานี่ก็ พ้อกันอยู่กับฮักอีสานบ้านเฮาน่ะออกคลิปอยู่แต่ว่ามื้อนี้แม่เกาะ สีลาบปลาดุกแล้วก็ลวกข่าอ่อนนี่ล่ะนี่กำลังปอกนี่เนาะข่า ปลาดุกนาเฮาสิลาบแบบปิ้งแล้วก็มาสับเอา กินแซ่บๆนำกันลูกหลานเนาะ เอากำลังปอกข่า นี่ล่ะปอกข่าพ่อใหญ่เรา สิปิ้งปลากินนำกันลูกหลานอย่าสุลืมติดตามเด้อ ให้กำลังใจแหน่น้อยๆก็สร้างเถาะแต่ให้ตลอดไป อยากได้หลายๆเดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นว่า มาฟันลำมันสิไปปลูกมันเขาก็หว่านแน่ล่ะล่ะ หลังจากฝนฟ้าตกมาเนาะ อ้าวเบิ่งนำกันไปนี่ล่ะ ร้อยเอาสิสับบาดนี้สับข่าอ่อนก่อนเนาะ เฮาย่างใส่ไฟนำกัน ลาบแบบ บ่แม่นซอยบ่แม่นหั่น ลาบฟักเอามื้อนี้ ปิ้งหอมๆ จนสุกพู้นล่ะ โอ้ยปวดขาหลายเหยียดขาก่อนเด้อ ไล่วันนี่แน่พ่อใหญ่ คือไวตีนใส่เขาแท้ล่ะ เซฟขาบ่ดีนี่ อ้าว เฮาสิเอาแต่เนื้อเลยนี่ ไข่สำซับปลาดุกนี่ อยากหวนบ่ ปลาดุกมันได้ปิ้งจนไหม้ ไหม้ข้างนอกซื่อๆดอก
ปลาดุกหน้ามันปลาดุกเลี้ยงนี่
พ่อใหญ่เราใส่จันได้ ทายเรื่องหยัง เอาข้างกระทะลวก ข่าอ่อน เอาผ้ามาเช็ดนี่แน่ เทน้ำต้มป่นน้ำปลาแดกกันล่ะใส่เฮาสับแล้วล่ะ เอาพองามมาฝาหม้อไม่แม่แน่ตีนั่น เอาสิหั่นผักบานเฮาบ่ได้หั่นไปบางหั่นโอ้ย ปวดขาหลาย เอาหั่นหอมมาบ่มีคนใส่เฮาเฮ็ดเอาเองเฮา แมงวันก็อย่ามาตอมเด้อ ไล่เอาข้างบนนี่ติ ใส่ใบเดียวมันสิหลายโพด จักเพิ่นมาอิหยังสร้างเป็นตาซัง กูก็หลงเอาของมาติดมื้อนี้ หั่นใบมะกรูดหอมรวมเด้อ
ฤดูกาลมัน บักม่วงสุกมันก็มีแมงวัน
ให้มันเดือดซะก่อนเด้อจั่งเอาลง ใส่ล่ะ หมากอันนั้นเฮา หมากพริกสดเฮาคือถิ่มลงแนวน้อ ไผน้อเป็นผู้เฮ็ดน้อ คือบ่ถืกระเบียบวินัยแท้ ได้ตีคนอยู่เด้อ ไผจูดไฟ ไปแจ้งตำรวจมาจับก่อนพุ้น หั่นพริกสดใส่นำ โอ้ย ปวดขา นี่ขั่วใหม่ๆ บ่ได้ใส่กระปุก หอม เฮาขั่วใหม่ๆ มื้อเช้านี่ กระปุกมันไปใส่ตีมันเบิด ไม่แม่เทใส่ ขั่วเอาเองบ่ได้ซื้อได้หาดอก โอ้ย หอมก็เอาลง คันน้ำน้อยเฮาก็จั่งเอาใส่อีก ลาบปลาดุกนาเฮาปิ้งซะก่อนเด้อ ปิ้งคือสิกินกับตำบักหุ่งบักถั่วนี่ล่ะ มา มาเบิ่งหน้าตาผู้อวยใจเด้อ มากินข้าวนำกันลูกหลาน เคยข้าวเบิดอยู่ก็อวยข้างใส่ กินข้าวมะม่วง โอ้ย แมงวันหลายหลาย ยามมะม่วงสุกลูกหลานเนี่ย เอาเนี่ยอุ่นนี่แม่ใหญ่
ลาบปลาดุก
หัวมันยังแห้งสาวข้ามเขาตัว ใบหมากตูน เป็นยาห่วง บอกแค่ฝอย แค่หน้าเอา ปลูกอยู่บ้านก็แค่บ้าน ลวกข่าอยู่บ้านสุก นี่มันผักไก่เนี่ย หน่วยมันก็มีจอ กินนำกันลูกหลานมาเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ทั้งนั้นจั่งพ้อกัน หมูม่วง แซ่บ กินคำใหญ่ๆ ว้า ช่วงว่า เอาพริกลูกโดดใส่นำ สั่งแมงวันเด้ ไงเด้อ แซ่บใบหมากตูมกินครับ เพิ่นมาจะคุยถึงฟัง มันจังเกลี้ยง เขากินน้ำ
ข้าวมาตี
ไปตามมากินปะ ข่าอ่อนก็สุกแล้วลูกหลาน กินทีเดียวก็พอ
เขา
แซ่บแซ่บ
ข่าอ่อน
ให้มันสุกโลด เพื่อมันจังแซ่บ เดี๋ยวปอกไปให้หมออยู่ ไปตอด แซ่บลูกหลาน ติดตามไปเรื่อยๆ เด้อ จนกว่าชีวิตแม่ขอสิบ่มีพุ้นดอก หามีผู้สืบทอดไปก็เบิ่งไปอีก เบิ่งไป เพื่อความม่วนซื่นและรื่นเริง ซ้อไก่กะยามคน เบิ่งเบิ่ง จักหน่อยสินึ่งข้าว ไม่มีทวด หลานก็สิเลิกเรียนมา มื้อนี้วันอังคารบ่ ตลาดนัด กินใบหมากตูมดีกว่า ย่างเลือก อยากกินอะไรทุกอย่างนี่บ่ได้ซื้อ แค่ฝอยฮะ มื้อแลงต้มป่นแบบไปยังหัน ฝากเพิ่น ลาบปลาดุก เสียงรถไถหว่านข้าวปลูกมัน มันไผจูดไฟแล้วมันควันไฟบ่
บ่ ป่า
ตำๆ มันกดเลยฮะ หวานเบิดค่ะ ลวกสุกๆ
เอิ้นข่าป่าหรือข่าหยังก็ข่าแนว
ข่าป่าต้นอยู่หน้าเฮา คันข่าใหญ่ก็แนวหนึ่งอีก
ข่าเหลืองมันกินได้อยู่บ่
หน่อมันก็กินได้คือกันนะ คันมันอ่อน
กินได้บ่ตัวข่าว่าแต่อ่อนบ่
แก่ก็กินได้ กินไปคนละแบบ
แก่เขาเฮ็ดหยังกิน
หัวมันก็ใส่ต้มเนี่ย
เอาว่าลำมันตอนแก่
ก็กินไว้ให้เขาเฮ็ดยาหยังน่ะบ่จัก กินเบิดละลาบ การห่อมาไว้ มาเด้อเซโลเอ้ย ข้าวกับลาบปลาดุก โอ้ย ใส่แว่นตา ใส่แว่นตาใส่ โอ้ย หัวข่าอ่อน เมื่อสุกก็หันหัว อยู่ดีมีแฮงซุผู้ซุคนลูกหลาน อย่าลืมติดตามเด้อ ช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮา ชีวิตจริงแม่เกาะก็จั่งซี้ล่ะ กินอยากอยู่จั่งซี้ล่ะ เบิ่งแบบสมัยโบราณโบราณ ฮักแพงแบ่งครึ่งกันเด้อลูกหลานเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ อยู่ดีมีแฮงซุผู้ซุคนจ้า